ตอนนี้รอทานข้าวนะครับ อยู่ที่เอกสุวรรณ โฮมสเตย์ครับ บรรยากาศ สดชื่นแต่ร้อน วันนี้ แขกของทางร้านน่าจะเยอะนะครับ เป็นวันหยุดยาว มื้อกลางวันครับ มื้อกลางวัน มื้อกลางวันก็จะเป็นสไตล์บุฟเฟ่ต์เหมือนกันนะครับ แต่คิดว่าคงยังไม่จัด หนักยังไม่จัดเต็มเหมือน เหมือนตอนเย็น กลางวันก็ ไม่รู้มีอะไรบ้างนะครับ อาหารน่าจะน่าทานอยู่ แต่ที่น่าสนใจก็จะมี อ่า ก็มี อ่า ส้มตำ นะครับ มุมส้มตำนะครับ ใครชอบแบบไหนก็ตำได้ อืม แล้วก็คนที่เข้ามาเป็นกลุ่มนะครับ พร้อมแล้วก็เขาเริ่มทยอยเสิร์ฟอาหารละ รออีกนิดนึงนะครับ ผมเรายังไม่ครบกันเลย <laughs> อาหารกลางวันก็น่ากินอยู่นะ อ่า ที่เห็นโต๊ะอื่นก็จะมีพวกทอดมันกุ้ง ปูผงกะหรี่ มีต้มจืดนะครับ มีต้มจืด วันนี้ ลูกค้าเขาเยอะมากเลยนะครับ น่าจะเป็นวันหยุด <coughs> อยู่ที่เอก เอกสุวรรณโฮมสเตย์ครับ เอกสุวรรณโฮมสเตย์ อืม ท้องฟ้าสวยสดใสเลยวันนี้นะครับ น้ำทะเลก็ เอ้ย ไม่ใช่น้ำทะเล น้ำที่อยู่บน อยู่ตรง อ่า โฮมสเตย์ก็วันนี้รู้สึกมัน มันใส สะอาดตาเลยล่ะ อืม บรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะทานข้าวกันนะครับ
อ่านั่ง จะกินไหมก็มานั่งตรงนี้